สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควันนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีที่ชื่อว่า SUPERFOGGER รุ่น ที เอช หนึ่งหกศูนย์ กันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพในการกำจัดยุงและแมลงอย่างไรนะครับ เรามาดูแท้งกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแท้งผลิตจากสแตนเลสคุณภาพเกรด A คุณภาพดีครับ มีความแข็งแรงทนทานมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งที่ใส่น้ำมันนะครับที่มีความแข็งแรงคงทน สามารถทนการกัดกร่อนของน้ำมันได้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงที่เอาไว้ ป้องกันคนพ่นไม่ให้โดนกับไอความร้อนของตัวเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ใช้ระบบสตาร์ทไฟฟ้า โดยกดปุ่มสตาร์ทข้างหลังประมาณ สามถึงห้า วิ เครื่องก็จะทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดแมลง คุณภาพดีที่ราคาไม่สูงจนเกินไปครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ